นี่ไข่ขาว
ไข่ขาว โอ้ ไข่ขาว โอ้ โอ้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  พันพันเดียวกันไหมลูก
ไม่ครับอันนี้แมวบ้าน
โอ้ยทำไมสวยอย่างนี้ล่ะ
อันนี้แมวบ้านครับ
โอ้ นี่แมวบ้าน ไข่ขาวแมวบ้าน โอ้ โอ้ย งามเนาะ สุดยอดเลยลูก ไอ้ไอ้ไอ้นี่ ซื้ออีกหรือเปล่า
ตัวไหนครับ
ตัวขาวเนี่ยลูก ไข่ขาวเนี่ย
เอ่อ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อครับอันนี้เอามาจากบ้านครับ
เหรอ โอ้ ไข่ขาวเอามาจากบ้านอุ้ย น่าเกลียดแท้ น่าเกลียดแท้ ไข่ขาวนี่อืมไข่ขาวน่าเกลียด ไข่ขาวน่าเกลียด โอ้ โอ้ย ให้ยายขอไปลงหน่อยนะ ไข่ขาวนะ อืม ยายขอหน้าอุ้ย เพื่อนกัน เพื่อนกันฮะ น่ะ เพื่อนกัน อุ้ย ลูกสาวลูกชายเนี่ยคงแบบเป็นคนรักสัตว์ใจดีคนหนึ่งนะเนี่ย เออ ชอบ ชอบแมวเหรอลูก
ใช่ครับชอบแมว
อืม ไข่ขาว ค่ะ ไข่ขาว อันนี้ ไข่ขาวยาน ไข่ขาวบ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าออกจากบ้านค่ะ ไข่ขาวบ่กล้าออกจากบ้าน ค่ะ มีแต่ผิงผิง ผู้เดียวที่กล้าออก น้องสาวอีกผู้หนึ่งรับกินข้าวแล้วก็รับเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีผิงผิงกับ ผิงผิงผู้เดียวที่มัก ค่ะ ผิงผิงผู้เดียว มักแบบนี้พูดหนาพูดหนาโอ้ <laughs> เพี่ยพ่อเจ้านายเพิ่น อันนั่นให้แล้วโอ้ย มักพ่อปัญญัง จ้ะขอบคุณมากค่ะลูกชาย ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ป้าตุ้ยกับปีพาพ่อแม่พี่น้องมา พบกับผิงผิงอีกเนาะค่ะ นี่ อัน ป้าตุ้ยก็ย่างไปหาผิงผิงอยู่หลังบ้านกับบ่เจอค่ะ เจ้านายเพิ่นเอาผิงผิงมาไว้หน้าบ้านบ่ให้เพิ่นเครียดพ่อแม่พี่น้องบ่ให้ผิงผิงเครียด ผิงผิงค่ะ ค่ะ นี่เพิ่นก็ดมละเออ ดมกระป๋องน้ำหาดมกระป๋องน้ำดมนั่นดมนี่ไปทั่วละ กินของตะของแน่กินหมูกินหมาแน่ค่ะ ผิงผิงโอ้ ยายสิบ่ได้พ้อผิงผิงอีกแล้วเด้ ผิงผิงอืมยายสิบ่ได้มาหาผิงผิงอีกแล้ว ผิงผิงครับ ผิงผิง ดมหยังลูกดมหยังฮะ ดมหยังอุ้ย ผิงผิงนี่รูปหล่อเว้ย ผิงผิง รูปหล่อรูปหล่อ รูปหล่อหลายเว้ยผิงผิงนี่ ค่ะ เจ้านายเพิ่นก็เอา เสือกผูกเสือกไอ้คล้องค่ะคล้องไว้คุณ โอ้ไปไสน้อ หือ สิไปไส เออ สิไปไสลูกผิงผิงสิไปไส หือผิงผิงสิไปไส โอ้ย อันหมู่ไปไสหมู่ไปไสคือบ่ออกมาเล่นนำพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยนอนแบบสำบายแล้วที่นี่ ค่ะหมู่ไปไสหมู่ผิงผิงไปไสคือบ่ชวนกันออกมาเล่นฮะ ผิงผิงคือมาผู้เดียวอืม ค่ะโอ้แปลกเนาะ ทั้งหมาทั้งแมวก็สิมักเกาจั่งซี้จักว่าคันบ่คันดอกมันก็คงจะเป็นกริยาที่แบบคุ้นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ คงสิเป็นกริยาของ คุ้นเคยเกานั่นเกานี่อยู่บ่เซาจั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เกา ไปเรื่อยเกาไปเปื่อยค่ะ ค่ะ ผิงผิง นี่ เมืองเพิ่นสิไปไสเออ ค่ะเพิ่นก็ แวะเวียนมาเออ มาทั่วละพ่อแม่พี่น้องแถวนี้เสือกเสือกเพิ่นยาว ค่ะเสือกเพิ่นยาวค่ะ อัน บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็บ่ได้อัน รังเกียจรังงอนผิงผิงเนาะเพราะว่าผิงผิงน่ารักค่ะ บ่มีผู้ใดรังเกียจรังงอนผิงผิง เขาก็สิให้ผิงผิง ไปผิงผิงอยู่ ทุกหม้องเออเจ้านายเพิ่นมาแล้วเจ้านายเพิ่นมาแล้ว ฮู้ฮู้ว่าเจ้านายมาค่ะ ฮู้ว่าเจ้านายมาเบีย ฟ้าวมาหาโลดพุ่นน่ะอุ้ย <laughs> ฮู้ว่าเจ้านายมา ฟ้าว ประจบอืม เจ้านายเกาให้ก็ประจบอุ้ย พิงพิงพูดนะพูดนะอุ้ย นอนออกกำลังกายอีพ่ออีแม่พุ่นโอ้ยมีความสุขหลาย ผู้ใดสิมีความสุขปานผิงผิงเนาะ ผิงผิง นอนกิ่งนอนเกือกเฮ้ย นอนกิ่งนอนเกือกอยู่ผิงผิงอ่ะอืม ค่ะ หาหยังลูกหาหยังลูก เออ ผิงผิงหาหยังอืม ผิงผิงผิงเอ้ย ผิงผิง ระวังประตูถึกได้อลูกเด้อ ลูกชายบ่พาหมู่เพิ่นออกมาแน่ ฮึเขาบ่มักออกมา
ไม่กล้าออกมาครับ
กลัว
ใช่ครับกลัว
มีผิงผิงคนเดียว ผิงผิงเก่งเว้ยไม่กลัว ผิงผิง โอ้มือนี่เปลี่ยนปลอกคอใหม่เว้ย มือนี่เปลี่ยนปลอกคอใหม่ผิงผิงครับ ผิงผิง เออเออเออ ผิง เป็นบ่ยานอย่างเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอุ้ย ยาง ตุ่มปุ๋ยตุ่มปุ๋ยเออ เป็นตาสัง ตุ่มปุตุ่มปุ๋ย ค่ะ ค่ะ คลิปนี้กับซัมนี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ